นะครับ วันนี้เรื่องงามยามดี นะครับวันนี้วันร่วมญาตินะครับ วันร่วมญาติ นะครับ สวด มนต์ เสริมดวงชะตา ต่ออายุให้กับคุณพ่อพจน์แต่งงามนะครับ ในวันนี้ ซึ่งคุณพ่อ แก อายุมากแล้ว จะเสริมดวงชะตาให้แก นะครับ อันนี้ก็เตรียมเตรียมงานเตรียมพิธี นะครับ เดี๋ยวมาดูพ่อครัวครับพ่อครัวเขากำลัง ปรุง
โอ้ร้อนเอ้ยยอดจุย
นะครับ ดูนะครับ โอ้ พ่อครัว ย่างไก่ นะครับอบไก่ย่าง ใครสนใจนะครับติดต่อให้ไปย่างได้นะครับ คุณจำเริญแต่งงาม นะครับ อ้าวงานเข้าเขาติดต่อแล้ว แล้วก็ผสมวัวด้วยนะครับผสมพันธุ์วัว ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ นะครับคุณจำเริญ ราคากันเองนะครับ
ว่างได้ ไว้
เดี๋ยวเปิด กำลังจะได้ที่แล้วนะครับ
นะ ตาตาตายายไปงารีน เรียมันรถเนี่ยยศโอ้ยต้องออกเนี่ยเนาะนี่เรียงใดเรียงจึงเฮ้ยเนาะ เอ้ยนะนี่นี่นี่ตา เอ้ยโมนะยายตานี่มันน้อง อ่าได้เจียบจะปัวยาย เออวางโมนะเออ วางจะได้จะได้ชูโกนเจ้าตาก็จะโซซูดเอาเอ้ยโซซูดก็เนี่ยน้องแกโกนต่อยุเอ้ยเชื่อก็ไว้จะได้ชูโกนเจ้าเด้อยายตา นี่สดามตอนเฮ้ยมาทำโชคก็ได้ไปเนี่ยมันได้เมียมันเข้าอัน ตอนแรกก็เอาก็เฮาទាំងអស់គ្នាហើយណោះនោះហើយ ចា
นี่ กำลังทำพิธี
អើយនេះនោះណែពីរដងហើយ យាយតាអើយនេះ
เส้น บรรพบุรุษ
បាយเด้อยายตา
ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
មានតមកមកគីក៏បងកូនលណោ
ตามประเพณีเขมรชาวสุรินทร์ อีสานใต้ของเรานะครับ
ហើយយាយតា
ก่อนจะ
លឿនឲ្យ បាន
ถึงพิธี
នេះហើយទៅណោនោះហើយ
พระมาเทศ
ឲ្យគាត់ហូបបាយ បានមាន កម្លាំងមានខេណោ បាន លឺប្រពន្ធ មកចៅ អី
แล้วก็โสด เสริมดวงชะตานะครับเราก็จะเส้นไหว้บรรพบุรุษ
ជូត អីណោ ចានោះហើយ
ที่ล่วงลับ
អូណែអើ
ปู่ย่าตายาย
បីដង ហើយណោយាយតាអើយ
ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ណែណែណែបាត់ទីនកណៃ
อันนี้ก็อีกประเพณีหนึ่งนะครับของ
អូកុំឲ្យទៅនេះ
ชาวเขมรสุรินทร์อีสานใต้ของเรานะครับ
ហើយនេះប្រាប់ឲ្យเด้อប្រាប់ឲ្យលឺប្រាប់ ឲ្យនេះ
เชื่อถือกันมาตั้งแต่ สมัยบรมโบราณปู่ย่าตายาย สืบทอดกันมานะครับเรื่อยๆจนมาถึงบรรพบุรุษทุกวันนะครับ
អស់នឹងគ្នាហើយណោបានណែយាយយាយរ៉ាត់តាក្រង អុយពី ខ្មោណោងូនោះហើយ អុយអុយ
ซึ่งยึด ถือ ประเพณีโบราณ
តាទាំងអស់គ្នាហើយណោ
ยังอยู่ทุกวันนะครับ
ហើយ បាយហៅ
พูด ผิด
បានលុយ
พลาดประการใดขออภัยนะครับ
ហើយទេ ថា តែថាមិនលឺហៅឈ្មោះនេះហៅ ហើយនោះ ហើយ
เนื่องด้วยไม่ค่อยได้รู้เรื่องพิธี บรรพบุรุษ เท่าไหร่นะครับ
អូមានតងមឿនមានតងសាច់ជ្រូក មានតង បង្អែមនំនេះ
อันนี้ก็อีก ประเพณีหนึ่งนะครับ ของ พี่น้อง แต่ละชนเผ่าแต่ละพื้นที่นะครับ
បីដងហើយ ឲ្យយាយនេះទៅ
อาจจะคล้ายกันบ้าง ก็ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ อาจจะเพี้ยนบ้างก็แล้วแต่ ชนเผ่า เชื้อสาย นะครับ เพราะว่าประเทศไทยนี้มีเชื้อสายหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ก็ถือได้ว่า ก็จะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ เท่าเท่าที่เคยเห็นเคยสัมผัสมานะครับ เดี๋ยววันนี้ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะ ให้ถ่ายให้ชมกันอีกนะครับผม วันนี้ขอสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับผม
เออนี่โอ้ยยายตาเตะ มือไตรหอยน้องแล้วนะ โอ้มือยายตา
ปัญโยภุมโกโหติเมตายะภิกขเวเจโตมุตติยาเสวิตายะปหุลิกตายะญาณิกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังภาติธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตปาสิตังอภินันทุนเตปณิธานโตปัฏฐายะกถตตสัทธสัพปรมิโยทัสสะอุปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจจาเคติโสจริยาปัจฉิมภเวขาภวกันติงชาติงอภินิขมนังปทานจาริยังโพธิปลังเกมาระวิสยังสัพพัญญุติยานปฏิเวตังนวโลกุตระธรรมเมเตสัพเพปิเมพุทธคุณเอวาจิตววิสาลยาเตสุปกรันตเรสุติยามาราติงปริตังกโรโตอายาสมานันทาเทระวยาครุจิตตมปตเปตวาโกติสตาสมหาเสสุจักวาเลสุเทวตายาสานัมปฏิกันหันติยันจาเวสาลยัมปุเรโรคามโนสตุปิกสัพยังพิมันตราเตอาเปเสปาริตันตัมปนามหายาบุรพารสมิงพระพุทธกุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงปสังขาดังอตุขโรขพยังลาวิวันใจเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังลาภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตอาคเนรสมิงพระพุทธกุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงปสังขานังทุกขโรคพยังอวิวันใจเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรอวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังขานังทุกขโรคพยังลาวิวันชัยเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรลาวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตหรดีรสมิงและพระพุทธคุณังหรดีรสมิงและพระธรรมเมตังหรดีรสมิงและพระสังขานังทุกขโรคพยังละวิวันชัยเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังละภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงละพระธรรมเมตังพายัพรสมิงละพระสังขานังทุกขโรคพยังละวิวันใจเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงปธรรมเมตังปัจจิมรสมิงละปสังขานังทุกขโรคพยังละวิวันใจเยสัพทุกสัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาพังภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงลปตัมเมตังอุดรรัสมิงลปสังฆานังทุกโรคปยังลวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สาเนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังอภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงลปธัมเมตังเอสานรัสมิงลปสังฆานังทุกโรคปยังลวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังอภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงปธัมเมตังอากาศรัสมิงลปสังฆานังทุกโรคปยังอวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังอวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงลปธัมเมตังปัทวีรัสมิงปสังฆานังทุกโรคพยังลวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโหติเมตายาภิกขเวเจโตมุตติยาสวิตายะปหุลิกตายะญาณิกตายะวัตุกตายะอนุติตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังภาติธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนเตปณิธานโตปัฏฐายกทัตตัสสะทัสสะปรมิโยทัสสะอุปารมิโยทัสสะปรมัตถปารมิโยปัญจมหาปริจจาเคติโสจริยาปัจฉิมภเวขาภวกันติงชาติงอภินิคมนังปทานจาริยังโพธิปลังเกมาระวิสยังสัพพัญญุติยันนปฏิเวตังนวโลกุตระธรรมเมเตสัพเพปิเมพุทธคุณเอวาจิตววิสาลยาเตสุปกรันตเรสุติยามาติงปริตังกโรโตอายาสมานันทาเทรวยาครุจิตตังปตเปตวาโกติสตาสหเสสุจักวาเลสุเทวตายาสานัมปฏิกันนันติยัญจาเวสาลยัมปุเรโรคามโนสตุปิกสัพยังทิมันตราเตอาเปเสปาริตันตัมปนามหายาบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงปสังกาดังอตุขโรขพยังลาวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังลาภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงอปธรรมเมตังอาคเนรสมิงปสังฆานังทุกขโรคพยังอวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันโตสุรักขันโตทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคปยังลาวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรลาวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันโตสุรักขันตุหรดีรัสมิงละพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงละพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังละวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังละภวันตุเตรักขันโตสุรักขันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงละพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังละวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังละวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรละวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงละพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังละวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงละพระธรรมเมตังเอสานรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังละวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงละพระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาพังภวันตุเตรักขันโตสุรักขันโตปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงละปธรรมเมตังปัทวีรัสมิงปสังฆานังทุกขโรคพยังลาวิวันชัยเยสัพทุกข์สัพโศกสัพโรคสัพภัย คืนขอเดือนขอปีขอมีประจำวันให้ไปวันนี้โรคาพยาธิเสนียดจันไรให้ไปวันนี้รักขันตัวสุรักขันตัวลาวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาปังภวันตุเต รักขันโตสุรักขันตุ เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัพนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เมสมุขาสปารติเตสมุขาดิมิอาสเป็นสะท้อนจากประเด็นมุขดอนพุทธอนกไปถ้าให้บรรลัยเยหนตาสิ่งใดใครทำมานิจจาสุดท้ายผู้ใดคิดร้ายวินาสันติมุยปีรใบปจีร โกมารปัจโจอาเซสโตพุทโธยุทธรรมโมยุทธสังโฆยุทธโรคภัยทางหลายจงหยุดหยุดด้วยนะโมพุทธายะ มุยปีใบประจีเจงเต่าปีคูณปีปราณออยโชคเดียออยเจออยอาพุทธังสะดอกเคราะห์ธัมมังสะดอกเคราะห์สังฆังสะดอกเคราะห์เคราะห์กลางวันเคราะห์กลางคืนเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์มีประจำวันเคราะห์แขนเคราะห์ขาคอสังขารร่างกายให้ออกจากคุณพ่อขอให้อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยเก่งปีคูณปีปราณออยจูนเต่าเด้อไม่เอาโดนตา ดวงวิญญาณเจ้ากรรมในเวรเจ้าเวรในกรรมมาโหสิกรรมต่อโยจอดวงชะตาออยคุณเอานี้ออยโยเวียงกำแพงเจริญเนี่ยบันเดลตรุยออยบัวสีบัวจกบัวภาษาบานจูนต้อยเฮ้ยเฮ้ยไก่เต้กับแหลกกัดจะจับแหลกกัดได้ก็จำกัดไปตักช่วงที่รู้อ้อยอ้อยต้อยไอ้เต้เอิมบัดมาช่วงเต้ยากจำอ้อยเกียรอาสบายแต่ประเดี๋ยวเอ้ย คุณโยม ผ้าขาว ที่เรียกว่า
มาครั้งนี้ ได้อยู่นี่นี่นี่
ร่วม ร่วม ร่วมเอาครับแบ่งร่วมเอา
เอาจองเลย
ร่ม
Bạn cho
จอง
cho cho sân
รวบรวบรวบแล้วก็
cho
ไปบางสกุลนะ เออ
จองกลับ
รวบเอา
Thế này tôi chia chia bài quên thơ cái đây
มวยมุน
đây
คลุม เลย
quên một thơ cái đây cho sân
จองเงิน
cho ngân chia chia โกนด่างน่ะ
Đâu cái bài
เออ
จองคือมุมเลย
แบนเตอร์อยู่แบนเตอร์
เดี๋ยวจองคือมุม
จองปุ๊บปุ๊บที่ลุงนะ
ตามจึงล่ะ
เย้ก็แบน đã đó
ទេវាបានល្អណាស់ល្អស្ដាយអត់ច្រើនទី ហើយ
นี่ นี่นี่แหละ
หมด
อ่ะมีไปสวนของกันด้วย
เอาอะไรมาล้วงกระเป๋าเนี่ย เอาอะไรมาล้วงกระเป๋าเนี่ย
เยอะน่านี่ แต่น้องเจ้าพูดว่าน้องได้
เราปาทวายธรรมิโนปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวตสังขเราปาทวายธรรมิโนปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวตสังขเราปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข แหลกแล้วก็เอ้ยตายแล้วเด้ออายุเจ็ดสิบห้าปีตายแล้วนะเด้อตายแล้วตายแล้วสาธุเด้อเคราะห์กรรมเคราะห์เวรเคราะห์เสนียดจันไรเคราะห์แค้นเคราะห์ขาเคราะห์จิตเคราะห์ใจสิ่งที่ไม่ดีหายไปตายไปในวันนี้เด้ออโรคาพยาธิวินาสันติอโรคาพยาธิวินาสันติอโรคาพยาธิวินาสันติสัพเพสตามรันติจะมริสุจะมาริสเรตเทวหังนติเมเอตสังสโยพระอินทร์ทรงมาเกิดพระพรหมทรงมาเกิดเทวดาทรงมาเกิดคนบุญคนดีคนงามคนผู้มีบุญเด้อมาเกิดใหม่เด้ออยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพธิ์ใหญ่เป็นร่มไทรเบนาแก่ลูกแก่หลานนาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอาทิเสสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรันตังวะกลิงคารังอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอาทิเสสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรันตังวะกลิงคารังอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอาทิเสสติชุโทอเปตวิญญาโนนิรันตังวะกลิงคารังก็ทำไมเอ้ยเสนเด้อขอเจียนอาสนกสุขสบาย อโยเอาออก
อยู่ออกมาที่การที่
เอาทั้งสี่
ยกพุ่งยกหัวใจไปอ้อน
แล้วเอาตัวนี้ใส่ไว้ในกระปุกเดี๋ยวที่ขา ถ้าให้หันมานี่หลวงพ่อนั่งพับเพียบไม่ได้ก็ สนุกวันแรกกันบ้างลองแสดงกันบ้าง หมายความว่าเออเออสนุกสนุกกันบ้างมาตัดสนุกเป็นรังว่าตัดสนุกรวมถึงตาคือเอา รวม
อืม
เออ ตรงนี้เนี่ยบางส่วน ติ่งกล่อง นะไอ้เต้นาเต็ดได้ เดินเอา
ไม่สบาย
ครับเดินเอา
เยอะเยอะพอใจไหม
ไอ้ซีบูไม่ต้องซีบูไม่ต้องแต่เฉพาะ
รุ่งเลยได้ยิน
เออ
อย่ามายัง
เอออย่ามาอย่ามาเออนะ
เออนั่นแหละ
แค่ได้แค่แค่มือความอ๋อลูก
เออ
รุ่งเลยลือดักเน
ไว้ ปักในกันเด้อนะ อีกอีกรอบนึงจะได้มาเลย
ដាក់ដាក់
เออสวดมนต์อ้อยสวดมนต์อ้อยมันมันบังสกุลอ้อยเออมันบังสกุลอ้อยเนี่ยก็สวดมนต์อ้อยติดเออเออ
นั่นเลยนั่นเลย
คนใส
อะไรกดกดกดขากดไม่เคยสนะก็ยังก็สวดอ้อยทำไมอ้อยเจียนอาสุขสบายตัวตีเราฟังพูดเจ้ามู
ហូប បាយក៏ មិនអ៊ូ
ไม่เอา
ឲ្យហូបបាយ
อู
ไม่เอา
យក
ก็ไม่อูเนาะก็ไม่อูก็ไม่จกเนาะ
អស់ហើយ
สาธุสาธุสาธุเด้อสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอกตังยังกตาอิหิปิมุขังเตสมหายานามาปิเตมโมสมหายังยังอุเดชิลเตอสังวิสุสุสังอาสเสปปะเตเตเปเปสุสังวุสปเปสติปโตจามหมุนตังสุเจโตจุมหายาสังตติกจังตติสัมมังติสังตติปเตียงตติสัมเมงตติสังเขเอกตังยังกตาอิหิปิอุมมุขังเตสมหายานามาปิเตมโมสมหายายังอุเดชิลเตสังวิสุสุสังอาสเสปปะเตเตเปเปสุสังปเปสติปโตจามหมุนตังสติเจโตจุมหายาสังตติกจังตติสัมมังติสังตติปเตียงตติสัมเมงตติสังเขเอกตังยังกตาเอหิมิเมอุมมุขังเตสมหายานามาปิเตมโมสวายังยังอุอุไดเจเลเตอาสังเวสุสวิสังอาโสเสปปะตเตเปเปเปอาสุสังเวสุสะปเปตติปโตจามามุนตัง สติเจโตจุมหยาตังตติกจังตติตัมมังตติสัจจังตติปุตยังตติตัมเมงตติสังเกียงพุทธังตระนังกัจจามิตัมมังตระนังกัจจามิสังฆังตระนังกัจจามิพุทธังรัตนังตัมมังรัตนังสังฆังรัตนังพุทธังปราสิทธิเมตัมมังปราสิทธิเมสังฆังปราสิทธิเมพุทธังปราสิทธิตัมมังปราสิทธิสังฆังปราสิทธิมหาปราสิทธิสารพัดสิทธิเสติกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชจโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสุทิบาวันตุเมโอมสิทธิกริยาแห่งบรมครูทั้งหลายอาติจิตาโสมนาปะเกสุติกะโตสุปฏิอาติปสันตาสัสติมโตพุทธสาบูชาธรรมสาบูชาสังฆสาบูชาปฏิปฏิบูชาภวันตุเม ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณที่พ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดคุณก็ได้หาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดคุณหาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณที่พ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดคุณหาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดคุณก็ได้หาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดหาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่คุณดีแม่กำเนิดคุณก็ได้หาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดาคุณพ่อคุณแม่คุณดีแม่คุณหาพยาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่คุณบิดาและมารดากูดีโดยพ่อแม่กูดีโดยแม่กำเนิดคุณก็ได้หาพยา โอเจียลอาสุขสบายทำไมคุณทำไมเรงเงีย ไอ เจียลอาสุขสบายโนพังคนฟังเจ้าโนพังปะเทียฟังสเมงอิติปิโสภะคะวาเมื่อข้าพเจ้าทั้งสิบนี้จึงขึ้นในรังในที่ปนมบังคมนมัสการข้าพเจ้าจะขอรำลึกหนึ่งสรรเสริญเจริญคุณพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่โพสพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่ธรณี สิบเอ็ดเมคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอาสรสี่สิบเอ็ดคุณอัคราสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณปานุสาศาสตร์คุณอาสวัสดิ์คุณปัสสวัสดิ์คุณมิสวัสดิ์คุณดวงเกี้ยวทั้งสามประการคุณสินห้าคุณสินแปดคุณสินสิบคุณสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสีคุณผลสีคุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตรธรรมโดยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระศรีนารายณ์คุณพระศรีตาไฟคุณพระศรีนางวัวคุณพระศรีไพรโกติคุณพระศรีปิลาคุณพระศรีปัญญาสุตคุณพระศรีสมิคุณบารสีผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ทั้งร้อยแปดองค์พร้อมโพ